เขาจะว่าร้ายเขาจะนินทาเขาจะ
อย่างเดียวค่ะ สาธุค่ะ
ทำอะไรต่ออะไรอกุศลเกิดกับใครเกิดกับเขา เขาไม่เอาหลักธรรมไปสอนเขาเขากำลังมีนันทิ นะมิจฉาสังกัปปะ นะ พอเขาเจริญเต็มที่ มิจฉาวาจาย่อมบริบูรณ์กับผู้มีมิจฉาสังกัปปะ ดังนั้นเมื่อเขาพูดมิจฉาวาจามาแล้วใช่ไหม แสดงว่าเขามีมิจฉาสังกัปปะ แล้วเขาไม่ทิ้งมิจฉาสังกัปปะ มิจฉาสังกัปปะเป็นเหตุให้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏ นะ อุบาสกอุบาสิกาติเตียนพระพุทธติเตียนพระธรรมติเตียนพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าอนุญาตให้คณะสงฆ์คว่ำบาตรได้ คือไม่คบด้วย นะ ถ้าคณะสงฆ์ประชุมกัน นะ ว่ามีองคุณตามนี้ตามที่พระเจ้าบัญญัติตามกฎเกณฑ์ คณะสงฆ์คว่ำบาตรอุบาสกอุบาสิกาผู้นั้นได้ นะอย่างนี้ จริงๆในธรรมวินัยมีหมด <coughs> นะแต่จริงๆเราก็สอนธรรมะกันเนี่ยง่ายอยู่ นั้น มิจฉาวาจา ย่อมบริบูรณ์แก่ผู้มีมิจฉาสังกัปปะ ใช่ไหม และมิจฉากรรมันตะก็ย่อมบริบูรณ์แก่ผู้มีมิจฉาวาจา มันจะไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ ใช่ไหม อกุศลกรรมบท10ที่เขาคิดอยู่เป็นเหตุให้ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏ เนี่ยเขาไม่ศรัทธาตรงนี้ไง เขาก็เลยทำตรงนี้อยู่ โดยไม่กลัวว่าตัวเอง กำลังไปสู่อบาย พอพระเจ้าตรัสว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นะ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เขาสร้างภพแล้วนั่นน่ะ ภพแม้ชั่วเวลาลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด มูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ แต่ทำไมเขาละไม่ได้เพราะอะไร นึกออกไหม โอรัมภาคิยสังโยชน์เยี่ยมมาก นะ เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำ5ประการเป็นของมีกำลังแก่เขาอันเขาละไม่ได้ เขาจึงเปล่งมิจฉาวาจาออกมา พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด นะก็พูดเสียดแทงไปพูด นะอิจฉาริษยากันไปนะ อย่างเงี้ย ไม่เกิดประโยชน์ นะ นั้นวาจาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควร เพราะมันสื่อตรงกับสังกัปปะ สังกัปปราคะ นะ แล้วการดำริชอบเนี่ย ถ้าเราทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆ ทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆ <coughs> มิจฉาวาจามีไม่ได้ นะ พระศาสดาบอกว่าคนพาลมีกรรมเป็นเครื่องหมายบัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย ถ้าคนพาลไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดแล้วไซใครเล่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนพาล เห็นไหม ดังนั้นถ้าเรารู้องค์ธรรมอย่างเนี้ยเรามองรู้เลยว่าโอ้คนนี้ ยังไม่ประพฤติปฏิบัติยังละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำไม่ได้ เขายังเป็นปุถุชนเมื่อเป็นปุถุชนคุณยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย คุณสมควรที่จะฝึกตนให้ดีซะก่อน ใช่ไหมเนี่ย คนอื่นเขามีสรณะแล้วเขาพ้นแล้ว แต่คุณยังไม่พ้นเลย ใช่ไหม อย่างเนี้ย เพราะนั้น อุปัทวะย่อมเกิดแต่คนพาลไม่ได้เกิดจากบัณฑิต ปัญหาทั้งหลายเนี่ยเกิดจากคนพาลไม่ได้เกิดจากบัณฑิต คนพาลมันชอบเป็นอย่างนี้ นะ นั้นเรา ก็ใช้องค์ธรรมของพระเจ้าคืออย่าไปบริโภคร่วม นะพระเจ้าบอกคนที่ไปบริโภคร่วมคนที่โกรธตอบกับคนที่โกรธแล้วคนนั้นเลวกว่า คนที่ด่าบริภาษคนที่ด่าบริภาษแล้วคนนั้นเลวกว่า นะ เลวกว่าเพราะอะไร มันด่าเราก่อนทำไมเราด่ากลับมันเลวเราเลวกว่ามันนะ
ต้องแรงกว่าค่ะไม่งั้น
เวลาโยมด่าตอบคนอื่นเนี่ยมันต้องเอาให้หนักกว่าใช่ไหม ต้องล้มมันให้ได้ใช่ไหม โยมก็จะคิดอะไรที่มัน ร้ายแรงกว่าละเอ็งฟังอันเนี้ยไปเนี่ยเสียแทงสุดๆนะ พอเราสวนไปปุ๊บมันจะสวนกลับมามันก็ต้องให้หนักกว่าเราใช่ไหม ดังนั้นผู้เจ้าพูดถูกไหมถูก ถ้าเราด่าตอบเนี่ยเราเร็วกว่า ทันทีเลย โดยอัตโนมัติ นะ ใช่ไหมเห็นภาพไหมเห็นภาพนะ นั้นอโกสกาภารัตวาชาพราหมณ์ มายืนด่าผู้เจ้า ผู้เจ้า ไม่บริโภคร่วม ไม่ด่าร่วมไม่ด่าตอบ การโกรธนั้นเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว การด่านั้นเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว นะ คนนินทาการนินทานั้นก็เป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว ใช่ไหม เนี่ย ผู้เจ้าบอกพราหมณ์ เคยมีญาติสาโลหิตมาเยี่ยมบ้านพราหมณ์บ้างไหม บอกมี แล้วพราหมณ์เคยให้ข้าวน้ำเขาบ้างไหมเคยให้บ้าง ถ้าญาติสาโลหิตที่มาเยี่ยมพราหมณ์นั้น ไม่ทานข้าวน้ำที่พราหมณ์ยกไปให้ ข้าวน้ำนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็เป็นของพราหมณ์เหมือนเดิมเป็นของฉันเหมือนเดิม บอกนั่นแหละ นะ การด่านั้นเป็นของพราหมณ์ผู้เดียวเพราะตถาคตไม่บริโภคร่วม เราจะไม่บริโภคร่วมกับท่านโดยเด็ดขาดนะ นั้นทำแค่นี้เขาเป็นผู้ไปอบายอยู่คนเดียว นะโยมรอด นะแต่ถ้าโยมไปด่าต่อ <laughs> โยมไปด้วย <laughs> ไปอบายด้วย นะ ปล่อยเข้าไปไม่เป็นไรเฉยๆนิ่งๆเอาประโยชน์ในสัมปรายะกันดีกว่าอย่าไปเอาประโยชน์ในโลกนี้เลย ในโลกนี้แป๊บเดียวตาย สมัยที่มนุษย์อายุ 60,000 ปี อาลกาศาสดา ยังสอนว่า มนุษย์นี้ อายุสั้นนักน้อยนัก นั่น 60,000 ปีนะ ยังสอนว่ามนุษย์อายุน้อย ผู้เจ้าบอกแต่ตอนนี้เรามีอายุกันเพียง100 ปี ควรที่จะบอกเลยว่าชีวิตนี้สั้นนักน้อยนิดนะควรที่จะทำกุศลควรละอกุศลใช่ไหม โยมอยู่อีกกี่เดือนกี่ปีกัน ก็ตายแล้ว นะ มานั่งคิดอกุศลกันไม่ไหวปวดหัว นะ และพระพุทธเจ้าเนี่ยลงรายละเอียดไปถึงอะไรรู้ไหม ไปถึงวัน ไปถึงอาหารที่กินว่ากี่มื้อ เดือนปี พระองค์บัญญัติ นะ การ กินของมนุษย์ผู้มีอายุ100 ปีจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีของผู้มนุษย์ผู้มีอายุ100 ปีคืออะไร มนุษย์ที่มีอายุ100 ปีจะมีชีวิตอยู่เท่ากับเท่าไหร่ 36,000 ราตรี เท่ากับว่าผู้เจ้าแบ่ง1 ปีเป็น360 วันถูกต้องไหม360 คูณ 100เท่ากับ 36,000 นะ 36,000 ราตรีอยู่ครบ300 ฤดู หนาว100ฝน100ร้อน100นะ ใน 36,000 ราตรีเท่ากับเขากำลังกินอาหารบริโภคอาหาร 72,000 มื้อ นะ72,000 มื้อแสดงว่าผู้เจ้า ดูแล้วมนุษย์100 ปีเนี่ยทานวันละ2 เวลา2 มื้อ แต่เดี๋ยวอาตมาจะไปดูบาลีก่อนว่าเป็นกลางวันกับกลางคืนหรือเปล่า นะอาจจะเป็นมุมนั้นก็ได้ พวกเราเล่นฉันทั้งกลางวันกลางคืนเลยฉันหมดนะแต่พระเจ้าเนี่ยฉันในกลางวันอย่างเดียว งดฉันในราตรีและวิกาล นะ อย่างนี้ เนี่ยเหลืออาหารกินคนละกี่มื้อแล้วเนี่ย นะ ผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วผ่านมาแล้ว 36,000 มื้อเหลืออีกครึ่งเดียว นะ หมดไปหมดไปเรื่อยๆผู้เจ้าจึงเตือนว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหม ดังนั้นโยมอย่าไปสนใจกับการทะเลาะเบาะแว้งการตีฉินนินทาการว่ากล่าวใส่ร้ายป้ายสีนินทากันไร้สาระ เดินหน้าเราอย่างเดียว ปล่อยมันตกอบายไป ปล่อยให้คนทำมันตกอบายไป แล้วมันไม่รู้หรอกว่าอบายนั้นเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า เป็นการจองจำที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกไม่มีใดอื่นยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มันสุดๆนะ ลงไปอีกรอบเนี่ยเซ็งแน่นอนนะ ไม่มีใครอยากไปหรอกนะ และถ้าโยมไม่เชื่ออบายนรกสวรรค์นั่นคือศรัทธาสัมปทาโยมไม่มีศูนย์
ไม่เชื่อไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้
ไม่เชื่อไม่มานั่งอยู่ตรงนี้นะ
ใช่เชื่อแล้วค่ะถึงต้องมานั่งอยู่
เพราะนรกสวรรค์พ่วงด้วยอริยบุคคลทั้งหมดเลย นะ ถ้านรกสวรรค์ไม่มีผู้เจ้าบัญญัติอริยบุคคลผิด โสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย และโสดาบันเกิดอีกไม่เกิน7คราว พวกที่เกิด7คราวเทเวจามนุสเสจะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างถ้าเทวดาไม่มีผู้เจ้าบัญญัติสักตุขตปรมังผิด นะผิดหมดเลยอริยบุคคลทั้งหมดผิด นะสกทาคามีไปเป็นเทวดาคาเดียวผิดอนาคามีเป็นโอปปาติกะผุดขึ้นเป็นตัวในเทวโลกผิด อริยบุคคลผิดหมด นะถ้ากับโยมไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า นะศรัทธาสัมปทาศูนย์ นะเนี่ย เป็นโสดาบันไม่ได้ นะ